รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการแฉกับมาริโอครับ คุณผู้ชมไปครับว่าไอจอมพลทันจิโร่ XD ครับ มันเอาทำมั่วกันใหญ่ครับ มันเอาทำมั่วมาก มันเอาทำมั่วกันใหญ่ครับ มันเอาทำแบบนี้ไม่ได้ครับ อย่าไปกดติดตามช่องนี้ครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เหี้ยมากเลยครับ ช่องนี้ครับ ช่องนี้ อย่าไปกดติดตามช่องนี้นะครับ อย่าไปกดติดตามช่องนี้ แบบนี้ไม่ได้ครับ อย่าไปกดติดตามช่องนี้ครับ อย่าไปกดติดตามนี้เลย ไอจอมพลทันจิโร่ XD ขอให้ช่องทันจิโร่ จอมพลทันจิโร่ XD ไปตกนรกและไปกินขี้ซะ และไปบินเลย ต่อไปนะครับ Tom&Jerry Fan71 ครับ ช่องนี้ครับ มันเอา ดิฟเฟกนะครับ มันเอาทำของช่องผม มันเอากันใหญ่ครับ น่าสงสาร 3 คนด้วย ขอให้ช่อง Tom&Jerry Fan71 ไปกินขี้ ไปกินขี้ ขี้ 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 และ ไปกินตกนรกด้วย และไปบินเลย ไปบิน บิน บิน ไปจนถึง ดาวอังคารเลย ขอให้ช่อง Fan71 ไปตายซะ ช่อง Tom&Jerry Fan71 ไปตายซะ ช่องนี้ครับ อย่าไปกดติดตามช่องนี้ครับ จบไปแล้วครับสำหรับแฉกับมาริโอนะครับ พวกตอนต่อไป จะแฉกับปฏิภาณเล็กชัย และแฉกับภูรีครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ